ปวดหัวกินยาเดียวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนปวดได้หายเมื่อยแต่มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาค้ำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอ้ช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ช่วยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่โอ๊ยเจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอ้ช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ช่วยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่โอ๊ยกดจุดให้น้องแน่ เอ๊ะเอ๊ะ อายเอ้ยเจ็บมองใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจหัวใจได้บ่ฮู้ ย่ออายจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคำเบิ่งเจ็บทั้งเทิงทั้งเจ็บทั้งใจ ต้องเฮ็ดแนวใด ปวดหัวกินยาเดียวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนปวดได้หายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาค้ำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอ้ช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ช่วยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอ้ช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ช่วยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่โอ้ยกดจุดให้น้องแน่ ค่ะ
เป็นการทดสอบระบบเสียงนะครับเอาอีกเอาพ่อฝากพี่น้องทุกทุกมือยังสี่ละพี่น้องเนาะนะครับกับนี้และเวลาเอานะครับซึ่งโอกาสนี้ก่อนที่ทางทีมงานจะเปิดทำการแสดงก็คงจะได้กราบเรียนเชิญนะครับ ไปยังทางคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับ ขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานกติกาของหมู่บ้านและชุมชนให้พี่น้องได้รับทราบ ตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพิธีกรพิธีการบนเวทีครับ
สวัสดีครับ คุณเหลี่ยมตาครับ เดี๋ยวก็เห็นหรอกครับพี่น้องสวัสดีครับทุกผู้ทุกคน ผม ดีใจหลายๆเนาะที่เห็นพี่น้องบ้านเฮาแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับ ล้นหลามเหลือเกินนะครับมื้อนี้นะครับ ฝนฟ้าก็คือสิบ่ตกนะครับ ก่อนอื่นขอเวลาเจ้าภาพจักแป๊บหนึ่งนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแป๊บหนึ่งบ่โดนนะครับสิได้เบิ่งหมอลำนะครับ ก็อยากให้เห็น เจ้าภาพนะครับจากสองท่านก่อนเนาะ ซึ่งเป็น ผู้ริเริ่ม เป็นเรี่ยวแรงของงานนะครับของงานฉลองอุโบสถผูกพัทธสีมาฝังทอง ปิดทองลูกนิมิตนะครับของวัดศรีวิไลทุ่งสว่างลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อประทวนแสนแก้วคุณปราณีเบญจขันธ์ครับขึ้นเวทีเลยครับผม สวัสดีครับโอ้ยผมว่าเป็นหมอลำเลยครับจะเฝ้าจับมือ มาครับเชิญครับคุณพ่อครับ ตานะครับ เป็น คุณพ่อประทวนแสนแก้วนะครับที่เป็นเรี่ยวแรงเป็นหลักให้งานนี้นะครับเป็นผู้ที่ เข้มแข็งที่สุดในงานนะครับของงานฉลองอุโบสถผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดศรีวิไลทุ่งสว่างมาลำดับต่อไปครับเชิญทีมงานบริหารของเทศบาลตำบลยางลอนะครับทีมงานสภาเทศบาลตำบลยางลอนะครับขอเชิญทุกท่านครับผม นำทีมโดยท่านนายกเหมราชหานเยิงชัยครับผม ท่านรองแพงดาไพเขตครับผม และก็ทีมงานทั้งทีมงานบริหารและก็ทีมงานสภาของเทศบาล ตำบลยางลอนะครับนายกยืนตรงกลางตรงกลางครับผม ครับท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านกำนันจิรศักดิ์ไหวทองนะครับกำนันตำบลยางหล่อนะครับพร้อมชุดชรบทุกท่านนะครับที่มารักษาความสงบในวันนี้นะครับในงานนะครับ ครับกำนันนะครับเชิญครับชั้นบนก็ได้ครับท่านชั้นบนก็ได้ ครับนี่เป็นทีมงานครับทั้งเบิดนะครับทั้งเบิด เอาลมเด้อ หลายครับ แล้วก็เขายังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครับมือนี้มาแต่ว่าผมว่าท่านเห็นเพิ่นครับสงสัยสิกินเขาว่าท่านยิ้มเนาะ ถ้าท่านอยู่ใกล้ๆก็เรียนเชิญครับบนเวทีครับ ฝั่งโน้นก็ได้นะครับฝั่งโน้นก็ได้นะครับ ครับ โอ้ทั้งนั้นประตูนั่นได้อยู่ครับประตูนั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วเนาะ ประตู ครับก็ ทั้งหมดทั้งปวงก็มีเจ้าภาพนะครับมีเจ้าภาพขึ้นมาแล้วนะครับ มีท่านนายก เทศบาลตำบลยางหล่อนะครับรองนายก หนึ่งท่านนะครับแล้วก็ชุดชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านครับมาเบิดไป เหมือนแล้วเนาะ ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาแล้วนะครับรักษาความสงบมือนี้นะครับที่เตรียมไว้นะครับ ก่อนสิเปิดงานนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชุมชนชาวยางหล่อนะครับทั้ง3-4หมู่บ้านนะครับบ้านยางหล่อบ้านรอพัฒนาบ้านชัยเจริญนะครับ ที่เฮ็ดให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งสาวน้อยในมือนี้นะครับได้เบิ่งอุ๋งอิ๋งในมือนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือยางหล่อเลยครับ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งมือนี้นะครับที่ท่านมา มือนี้ก็สิมีผู้เนาะมีผู้